ปปช.เปิดเซฟ นายกอบจ.ราชบุรี สามีสส.บุญยิ่งพปชร.อู้ฟู่ 761 ล้าน บ้าน-ที่ดิน มูลค่ารวมกัน 594 ลิตรเงินลงทุน 83 ลิตรทรัพย์สินอื่นอีก 53 ลิตรมีทั้งพระเครื่องปืนตู้แช่ไวน์งง แจ้งว่าไม่มียานพาหนะแต่จ่ายค่าคนขับรถปีละ 1.9 แสนบาทเมื่อวันที่ 21 เมษายนสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายวิวัฒน์ นิติกาญจนากรณีเข้ารับตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 โดยนายวิวัฒน์แจ้งว่าตนเองและนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐคู่สมรสมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 761,428,357 บาทเป็นทรัพย์สินของนายวิวัฒน์ 721,805,740 บาทเป็นของนางบุญยิ่ง 39,622,616 บาทโดยเป็นเงินฝากของทั้งคู่ 13,890,796 บาทที่ดิน 60 รายการมูลค่ารวม 498,330.189 บาทส่วนใหญ่อยู่ในเขตบางขุนเทียนจังหวัดราชบุรีกทม.อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามสิทธิและสัมปทาน 11,202 370 บาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างของนายวิวัฒน์ 4 รายการได้แก่ 2 ชั้นครึ่งตึกไม้อยู่ที่อำเภอปากท่อ 2 ชั้นครึ่งตึกไม้อยู่พระราม 2 แสมดำกทม. 2 ชั้นครึ่งตึกไม้อยู่อำเภอสวนผึ้งและตึก 3 ชั้นอยู่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีมูลค่ารวม 96 ล้านบาทเงินลงทุนของนายวิวัฒน์ 88,330,000 บาทโดยเป็นเงินลงทุนในบริษัทในเครือกาญจนากรุ๊ปรวม 6 บริษัททั้งนี้ผู้ยื่นและคู่สมรสแจ้งว่าไม่มียานพาหนะนอกจากนี้ผู้ยื่นแจ้งว่าตนเองและคู่สมรสมีหนี้สินทั้งสิ้น 46,773 บาทซึ่งเป็นเงินเบิกเกินบัญชีและเงินกู้จากธนาคารและสถาบันการเงินอื่นสำหรับรายการทรัพย์สินอื่นที่มีมูลค่าตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไปนายวิวัฒน์แจ้งว่าผู้ยื่นและคู่สมรสมีจำนวน 27 รายมูลค่ารวม 53,675,000 บาทโดยมีรายการที่น่าสนใจอาทิพระเครื่องจำนวน 113 องค์มูลค่า 6,845,000 บาทพระพุทธรูปจำนวน 3 ภาพมูลค่า 200,000 บาทพระเครื่องรวมสร้อยคอทองคำ 4 รายการมูลค่า 7,400,000 บาทนาฬิกาตั้งโต๊ะจำนวน 2 เรือนมูลค่า 800,000 บาทโทรทัศน์จำนวน 3 หลังมูลค่า 250,000 บาทเครื่องเสียง 1 รายการมูลค่า 130,000 บาทตู้แช่ไวน์ 500,000 บาทอาวุธปืน 7 กระบอกและยังมีเครื่องประดับเพชรทองคำนาฬิกากระเป๋าถือชุดเครื่องครัวติดผนังตู้โชว์พร้อมเครื่องประดับนาฬิกาตั้งพื้นอิตาลีแจกันดอกไม้ตั้งพื้นชุดโคมไฟติดเพดานชุดรับประทานอาหารนอกจากนี้นายวัดได้แจ้งว่ามีรายได้ต่อปีจากค่าตอบแทนของบริษัทปีละ 1,200,000 บาทและเงินเดือนสสของนางบุญยิ่ง 1,395,127 บาทค่าตอบแทนสมัยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม 526,330 บาทเบี้ยประชุมของผู้ยื่น 144,000 บาทเงินปันผลกรมธรรม์ของผู้ยื่นและคู่สมรสมูลค่ารวม 11,202,370 บาทขณะเดียวกันนายวิวัฒน์ยังแจ้งว่ามีรายจ่ายต่อปีเป็นค่ารายเดือนโทรศัพท์มือถือของทั้งผู้ยื่นและคู่สมรส 38,000 บาทค่าน้ำประปาและค่าไฟ 816,000 บาทและมีรายจ่ายอื่นเป็นค่าคนขับรถ 1 คนปีละ 93,440 บาท และค่าแม่บ้าน 2 คน 386,880 บาท